สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ผมก็มาจอดอยู่ที่ตลาดนัดกุสุมานใน เอฟ ซี นะ บ้านเกิดผมเองนะ คนโซ่ใน เอฟ ซี ตักบาตรไทยโซ่นะอันนี้นะเขาเรียกว่าคนโซ่นะพี่น้อง ผมเนี่ยเป็นคนที่พูดโซ่ นะภาษาก็คล้ายๆเขมรนะ เอฟ ซี นะแต่ว่ามันมีเฉพาะแถวแถวอำเภอกุสุมานนะ ใครที่อยู่อำเภอนี้ก็จะรู้จักดีนะ ภาษาท้องถิ่นนะครับ เอฟ ซี นะ <coughs> อ่ะมาแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังใน เอฟ ซี ช่วงนี้มันเป็นกระแสแรงเหลือเกินนะผมก็เลยว่าจะ อ่าทุกท่านนะ ระหว่างรอเดยังกึมไปซื้อ นะไปซื้อกับข้าวมากินเพราะว่าเรากลับไปถึงจำปาดงน่าจะดึกนะ เอฟ ซี น่าจะไม่มีกับข้าวกินนะครับ น่าจะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำกับข้าวนะครับ ช่วงนี้กระแสที่มันร้อนแรงนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ได้ยังกึมมาแล้วนะยังไม่ได้คุยเลย <laughs> ก็มาแล้วนะ ช่วงนี้กระแสที่มันร้อนแรงเนาะ นะครับก็คุยไปด้วยขับรถไปด้วยเนาะ
ป้าซื้อข้าวเหนียวสี่สิบตับยี่สิบ
อ่ะ
พอแล้วแบ่งกัน
ไปเราคุยไป
แบ่งกันคนละไม้
นะครับขับไปนะ
เอามาฉันถือให้นะ
อย่าดูรถข้างหลังกัน เอฟ ซี ทุกท่าน นี่รถอยู่ข้างหลัง
ตับคนละไม้ก็พอแล้วนะจ๊ะ
โอ้รถเยอะยังเลย
โอ้ยไม่ได้ซื้ออะไรให้ลงเลย เดี๋ยวแม่ทำกะเพราให้กิน
เรียบร้อยไม่มีรถนะ
เอามาฉันถือให้
ก็ ประเด็นที่มันร้อนแรงกันอยู่ในโลกออนไลน์เนาะเห็นแชร์กันสนั่นว่อนเลยนะ เอฟ ซี ท่านนะ ก็จะมีอะไรนะ ตรนะครับ ตรทำร้ายร่างกายทหารหญิงเนาะ ช่วงนี้ผมเห็น ข่าวนี้เห็นเกือบทุกวันเลยนะ เอฟ ซี เห็นใน YouTube เห็นในทีวีเห็นใน Facebook นะแชร์กันสนั่นเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ เอ่อก็มีเงื่อนงำนะ เอฟ ซี นะทำร้ายแบบหูฉีกปากฉีกเนาะ ตาเตออะไรเนี่ยปูดบวมหมดนะ ก็ ฟังดูแล้วนะ อ่าตำรวจเนี่ยนะตำรวจเขาอ้างนะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเราก็เล่าตามข่าวแหละนะครับ ข่าวก็ออกมันโครมๆนะตำรวจหญิงนะ ฝากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเข้าไปเป็นทหารอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำหนังสือขอ ไปเป็นทหารรับใช้ที่บ้านนะครับ ซึ่งมันก็ เออมันก็เป็นไปได้เนาะ นะมันก็ไม่รู้ยังไงเนาะมันก็มันก็มีมีมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม นะครับแล้วเรื่องที่สองนะครับ แล้วเพื่อนก็ไปทำร้ายร่างกายเนาะพอเป็นมารับใช้ที่บ้านก็ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนาะตอนนี้ก็อยู่ใน กระบวนการสอบสวนนะตั้งกรรมการสอบอยู่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นะครับได้ข่าวว่า ประกันตัวชั่วคราวออกมาแล้วนะ แล้วก็เรื่องที่สองนะประเด็นนี้ก็ร้อนไม่แพ้กันนะแชร์กันว่อนเลยนะทุกท่านนะ เรื่อง รถ นะรถกระบะนะ เอฟ ซี
อืม
เรื่องรถกระบะห้ามนั่งแคปนะโอ้ยงานนี้ สะเทือนกันทั้ง ทั้งประเทศเลยนะ เอฟ ซี ว่าส่วนใหญ่ผมใช้ว่าส่วนใหญ่เลยเนาะ ส่วนใหญ่นะฮะผมว่าเกินครึ่งนะ เกินครึ่งประเทศนะ เอฟ ซี ใช้รถกระบะกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขาแบบมีมีฐานะ กลางๆอ่ะมีฐานะกลางๆอ่ะเขาจะใช้รถกระบะกัน นะครับเขาจะใช้รถกระบะเพื่อแบบว่า เวลาเราขนของคนอะไรเราก็จะได้มีกระบะเอาไว้ขนของด้วย แล้วในกระบะมันจะมีแคปอยู่ข้างใน นะครับผลปรากฏว่าเอ้ยนั่งแคปไม่ได้ผิด ผิด นะผิดพรบการจราจร นะ เอฟ ซี ท่านนะ เฮ้ยมันผิดได้ยังไงเราก็เพิ่งจะรู้นะว่ามันผิด นะ เพราะฉะนั้นตอนแรกนะห้ามนั่งท้ายกระบะนะก็คือนั่งกระบะท้ายนนตรงที่เขาขนของนะ ต่อมาห้ามนั่งแคปอีกอ้าวงานเข้าแล้วพี่น้องเอ๋ย ห้ามนั่งแคป นะทีนี้แหละนะเวลาจะไปไหนมาไหนอ่านั่งได้แค่สองคนนะไปกันสองคน นะครับทำไมไม่ผลิตแต่รถซุปเปอร์คาร์ออกมาห้ามผลิตกระบะ หรือไม่ก็ทำเป็นกระบะตอนเดียวไปเลยห้ามมีแคป ห้ามมีแคปข้างหลังนะ เออมันก็เป็นไปได้เนาะ ผมฟังฟังข่าวแล้วผมก็เออมันมันก็ ก็มีด้วยเนาะอย่างนี้ก็มีเนาะ นะมันก็แปลกๆอยู่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ โชคดีนะที่เราซื้อรถเก๋ง เราไปกันได้สี่คนนะถ้าใครซื้อรถกระบะนะเขาให้อ่า น่าจะเป็นรถกระบะสี่ประตูเนาะมันจะมีเบลข้างหลังใน เอฟ ซี นะครับแต่ถ้ารถปิกอัพนะรถแคปนะ นะมันไม่มี belt นะข้างหลังมันจะเป็นแคปเฉยๆมันจะไม่มี อ่าเข็มขัดนิรภัยใน เอฟ ซี นะมันจะมีเฉพาะสี่ประตูเนาะ นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเห็นรถสี่ประตู น่าจะมีมั้งสี่ประตู นะครับ ก็รอดูนะ เอฟ ซี ว่าจะเป็นยังไงผมก็เห็นข่าวเขาแชร์กันว่อนเลยนะช่วงนี้ นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังใน เอฟ ซี นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะมีความคิดความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับผม